เราจะใช้อำนาจทางการเมือง มันไม่มีนักการเมืองที่เหมาะ คือมีศีลธรรม เราจะใช้อำนาจทางเศรษฐกิจเราก็ไม่มีนักเศรษฐกิจที่เหมาะคือมีศีลธรรมมันเลยข้างเติ่งหมด มันต้องย้อนกลับขึ้นไปจากทางข้างล่างว่าเอาศีลธรรมขึ้นมา ดันขึ้นมาดันขึ้นมา ใช่มันก็มีปัญหาอีกแล้วว่าจะดันขึ้นมาได้อย่างไรเอากำลังที่ไหนมา นี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งค่อยคิดดูเถอะว่าทำอย่างไรให้เกิด ความนิยมในศีลธรรม กันขึ้นมา ไอ้พวกโน้นเขาก็ว่าปัญหาทางเศรษฐกิจอยู่เรื่อยไป ผมก็ปัญหาทางศีลธรรมอยู่เรื่อยไป เราเคยเปรียบเทียบกันว่า ที่ ไอ้แม่ค้า วางหาบเร่ฟุตบาทเต็มไปหมด เดินไม่สะดวกนี่เป็นปัญหาอะไร เขาว่าปัญหาเศรษฐกิจ บังคับให้แม่ค้าต้องมาหามาวาง อุดทางทางเดินฟุตบาททั้งหมด ไอ้เราบอกมันไม่มีศีลธรรม ถ้ามันมีศีลธรรมมันทำอย่างนั้นไม่ได้ คนโบราณเขาไม่กล้าทำอย่างนั้นนะ เขาเห็นว่าบาป ทำขยะ อะไรที่อันตรายตกอยู่กลางถนน เขาก็ยังว่าบาป สมัยผมเล็กๆเนี่ยมันมียังมีลัทธิอย่างนี้อยู่ เด็กๆจะทำให้เกะกะกลางถนน หรือว่าทำของมีคมเศษกระเบื้องตกกลางถนนนี่มันบาป ไม่ทำ ถ้าคนมีศีลธรรมมันก็คิดว่าไม่ถูกแล้ว เอามาวางเกะกะทางเดินจนเดินไม่ได้ บาปไปแล้วมันก็ไม่ทำเหมือนกัน นี่เขาก็มองแต่ว่าเศรษฐกิจบังคับให้คนเอาเปรียบจนก็วางหาบบนทางเท้าก็ก็ ก็ถูกของเขาเหมือนกันแต่ผมว่ามันไม่ไม่ไม่แก้ปัญหานี้ได้ แล้วจิตใจของมันเออไม่มีศีลธรรมถ้าจิตใจของมันมีศีลธรรมมันไม่ทำ หรืออันธพาลที่มันข่มขืนแล้วฆ่านะฮะ มันมีมูลเหตุมาจากเศรษฐกิจเนี่ย หรือมันมีมูลเหตุจากไม่มีศีลธรรม ไอ้คนเขาก็มองเศรษฐกิจด้วยมันอยากจะได้รสกามารมณ์มันไม่มีเงิน มันก็ต้องข่มขืนเอา ก็ปัญหาเศรษฐกิจเพราะไม่มีเงินไปซื้อกามารมณ์เลยต้องมาข่มขืนเอา นี่มันมองกันอย่างนี้ ปัญหาอันธพาลเขาก็ว่ามันมาจากเศรษฐกิจเป็นมูลเหตุ ผมว่าความไม่มีศีลธรรม ถ้ามีศีลธรรมมันมันมันไม่ทำอย่างนั้นมันอดอดได้ มันไม่ถึงกับไปเที่ยวข่มขืนหรือข่มขืนแล้วฆ่าเลยอย่างนี้ ทีนี้เราพูดกัน ไม่เข้าใจกันได้เพราะว่าคนหนึ่งเขามองแต่ทางเศรษฐกิจ แต่เราก็มองแต่ทางศีลธรรมเหมือนกัน ถ้าศีลธรรมมาแล้วแก้ปัญหาได้หมด เขาก็มองว่าถ้าเศรษฐกิจดีแล้วแก้ปัญหาได้หมดเราว่าไม่จริง เพราะเศรษฐกิจชวนให้คนเห็นแก่ตัว ศีลธรรมชวนให้คนเห็นแก่ผู้อื่นเดินสวนทางกัน
ผมอยากจะ
ถ้าคุณคุณคุณพูดอย่างนั้นมันก็ถูกแหละโดยนิตินัยมันก็ถูกแหละมัน มันก็เหลืออยู่ว่าจะจะทำได้ไหม จะเอาอำนาจการเมืองไหนมามาแก้ไข บังคับคนก็ไปหาศีลธรรม หรือเอาไอ้เศรษฐกิจแบบไหนที่มาดันคนก็ไปหาศีลธรรม
แต่แต่ในข้อสุดท้ายที่ท่านอาจารย์ได้อธิบายกับพระสงฆ์นะฮะท่านอาจารย์ได้พูดตอนหนึ่งว่า พระองค์ไหนไม่ดีก็อย่าไปฟังก็ดูแต่ เคารพเชื่อฟังแต่พระดีๆมันก็เพลินอีกเหมือนกันที่พระดีก็น้อยส่วนใหญ่จะพระไม่ดีแล้วในหัวข้อของปัญหาของท่านวิรยุทธ์นั้นเขาก็เน้นถึงว่าเยาวชนหรือหนุ่มสาว เพราะในเมื่อบุคคลในวัยนี้โอกาสที่จะเข้ามาวัดนั้นก็น้อยกว่าคนแก่หรือ คนมีอายุ สิ่งที่เขาประสบ หรืออ่านจากหน้าหนังสือพิมพ์ในแง่ที่ว่าพระไม่ดีนั้น ทำให้เขาเหมาเอาได้ว่า ในเมื่อผู้ทรงศีลนุ่งผ้าจีวรอะไรอย่างเงี้ย เป็นผู้ที่ต้องประพฤติตัวให้ดีถูกต้องตามวินัยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยยังเป็นอย่างนี้เลยชักสงสัยว่าไอ้คำสอนศาสนานั้น มันเป็นอย่างไรมัน มันดีจริงหรือ ในเมื่อเขาไม่มีโอกาสมาเข้าวัดเขาก็ย่อมจะไม่ได้รับความจริงอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นผมจึงผมมองในในจุดนี้มากกว่าที่จะเอ่อเป็นไปในลักษณะที่อาจารย์บอกว่าพระไม่ดีก็อย่าไป ไปเชื่อฟังอะไรเงี้ยซึ่ง ตอนนี้มันก็เหลือไม่เท่าไหร่แล้วพระดีๆ และถ้าเกิด เยาวชนหนุ่มสาวพวกนี้ซึ่งจะเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเป็นกำลังต่อไปในภายภาคหน้าเนี่ยมีศรัทธาต่อศาสนาน้อยลง ผมก็เชื่อว่าศาสนาเนี่ยอาจจะอยู่ได้ไม่นานเพราะว่าศาสนาอยู่ด้วยด้วยความศรัทธาของประชาชน ซึ่งก็เป็นเป็นที่น่าเป็นห่วงว่า อะไรๆมันจะจบสิ้นเร็วกว่าที่เรา คาดคิดก็ได้
ผมหมายความว่า ประชาชนศึกษาจนรู้ว่า ศีลธรรมคืออย่างไร ประชาชนก็รู้ว่าที่พระเหล่านั้นทำอยู่นั้นไม่ไม่ ไม่ถูกไม่ถูกกับเรื่องศาสนา ประชาชนรู้เองว่าศีลธรรม คือหลักศาสนาเป็นอย่างไร แล้วก็มาสนใจกันในส่วนนี้ ให้มาก ไอ้ส่วนพระเหล่านั้นถ้าว่ากำจัดออกไปจะได้ก็ดีเหมือนกัน แต่นี่มันในสิ่งที่ด่วนกว่าจำเป็นกว่าเรามารู้เรื่อง ศีลธรรมและปฏิบัติกันเสียถูกต้อง ถ้าเรานั่นก็คงจะหมดไปเอง ไม่มีใคร เลี้ยงดู เดี๋ยวที่เขาเลี้ยงดูอยู่ก็เพราะเขาไม่รู้หลักพุทธศาสนา ท่านโดยมาก ไอ้คนคนที่ไปหาพระประเภทนี้ก็ ก็เรียกว่าปัญหาเศรษฐกิจบีบคั้นได้เหมือนกัน เขาจนแล้วเขาคิดว่าจะรอดได้ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ อะไรอย่างใดอย่างหนึ่งก็ไปหาความศักดิ์สิทธิ์จาก พระเหล่านี้เพื่อมาแก้ความจนนี่มันก็ยิ่งผิดกันใหญ่ แต่ถ้าเขารู้ถูกต้องว่าความจนนั้นไม่ใช่อย่างนั้นเนี่ยมันมาจากความไม่มีศีลธรรม ไม่รักทำงานไม่ควบคุมความรู้สึกไม่ประหยัดไม่อะไรต่างๆมันจน คือไม่มีศีลธรรม มันก็แก้ส่วนเหล่านี้เสีย ก็หายจน โดยไม่ต้องไปหาความศักดิ์สิทธิ์จากพระชนิดนั้น นั้นผมจึงมองไปในว่าการศึกษามันไม่ถูกต้อง การศึกษามันหางด้วน อย่างที่พูดอยู่บ่อยๆเรียนแต่หนังสือกับอาชีพ ไม่เรียนธรรมะว่าเราจะใช้ ความรู้และอาชีพนั่นกันอย่างไร นี่เอาละเป็นนั้นว่าถ้าเดี๋ยวนี้เรามุ่งหมายจะแก้ไขความเลวร้ายอันนี้ ก็รีบทำให้ศีลธรรมกลับมาแล้วก็โดยวิธีใดก็โดยวิธีให้ประชาชน รู้จัก ไอ้สิ่งที่เรียกว่าธรรมะหรือศีลธรรมกันเร็วๆให้มากขึ้น ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้พระเหล่านั้นก็คงจะ มีผู้อื่น นี่ไม่ใช่เราแล้วกัน ตัวเราไม่มีเวลาไม่มีหน้าที่ แต่ถ้าใครมาถามเราเราก็บอกว่ามันไม่ถูก แล้วก็ให้ผู้อื่นพวกอื่นจัดการกับพระเหล่านั้น แต่นี่เดี๋ยวนี้มันก็มีปัญหาอย่างคุณว่า เพราะเขาจะจัดการกับพระเหล่านั้นพระนั้นแกก็มีอิทธิพล อยู่ที่ไหนที่ ที่ไม่มีใครกล้าไปจัดการกับแก มันเป็นปัญหาซับซ้อน ถ้าพูดอย่างความรู้สึกของพุทธบริษัท ก็มารีบรีบรีบเนี่ยรีบทำความเข้าใจ ในศีลธรรมในพระศาสนาในธรรมะ ให้ทุกคนเห็นว่าจำเป็นอย่างยิ่ง อันนี้เราจะแก้ปัญหาทั้งปวงได้ ปัญหาเลวร้ายทางเศรษฐกิจ ก็ดีปัญหาการเมืองก็ดีการปกครองที่ไม่มีธรรมะก็ดีอะไรก็ดี แม้แต่เรื่องขูดรีดขูดเนื้ออะไรก็ขูดเลือดกันก็ดีมันจะ หายไปได้ ด้วยศีลธรรมมันกลับมา ไม่มีใครวางหาบเร่เกะกีดเกะกะทางเท้าอีกต่อไปเป็นต้น